Of me. I wish I didn't need chasing relentlessly. Still fight, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is sanity.
โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม ซอมบี้คู่ป่วนกวนมาดากากาครับ ไปเล่นกันเลย ผมจะมาบอกนะครับว่า ผมจะลงคลิปทุกวันเสาร์อาทิตย์ แต่จันทร์ถึงศุกร์อาจจะมีหนึ่งคลิป บางอาทิตย์เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดผมว่างจริงครับ ทุกคนนะเฮ้ย เป็นเด็กนี้ไม่มีเวลาว่างครับ เรียนครับไหนจะเรียนไหนจะอะไรครับ คิดดูหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นเกมซอมบี้ part ที่2มั้ง ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วถ้าคลิปนี้มีคนดูนะผมขอไลค์สัก10ไลค์ครับ นะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเกิดมีเสียงพัดลมหรืออะไรก็ ขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วย นี่ผมเล่นไว้ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา นี่เราไปเล่นอันนี้กันดีกว่าสนุกกว่าเยอะ ปุ๊บเอ้ยไม่เอาอันนี้ดิ สุสานอันนี้แหละ เนี่ยมันโคตร โคตรจะมันเลยล่ะ เอา มัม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  อร่อยจังเว้ย ตายซะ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  ตายซะ กินมันให้อร่อยนะลูกพ่อ อร่อยเว้ยอร่อย กินมันไอ้ถังน้อย เนี่ยตายผมกลับไปแล้ว เอาตัวกากๆไปเล่นดีกว่า นี่ครับ นั่นแหละ จบเกมมาสักทีนะจังหวะเนี้ย <laughs> ปล่อยเล่นให้แล้วปล่อยเล่นปล่อยเล่นรวยพอ แล้วสุขก็เซมเปมเปหรอขอให้รวยขอให้รวยไม่ใช่ ถ้ามีเสียงคนเดินหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ตายยากจังวะ โหดเราอะตายยากโหดเหรอ นี่ครับ เหมือนเดิมครับได้ตังค์ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ